เมื่อเกิดน้ำตาลเร็วเนี่ยร่างกายเราจะเก็บน้ำตาลก็จะมีฮอร์โมน ที่ขับมาจากตับอ่อนเขาเรียกว่าอินซูลิน อินซูลินก็จะมีหน้าที่นำพาน้ำตาลที่เกิดจากการย่อยเนี่ย จาก กระเพาะอาหารเนี่ยเข้าไปสู่กระแสเลือด
อืม
แล้วนำไปสู่เซลล์ถ้าไม่มีอินซูลินก็น้ำตาลก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์ มันจะเข้าซึมเข้ากระแสเลือดเนี่ยกระแสเลือด อินซูลินก็จะทำหน้าที่ส่งน้ำตาลเข้าไปเก็บไว้ในเซลล์ เก็บไว้มากที่สุดก็คือในตับ
อืม
เซลล์แต่ละเซลล์ก็น่าใช้พลังงานขณะที่คุณบอกเนี่ยคุณ ขยับนิ้วได้เนี่ย นี่เกิดจากอาหารที่คุณกินนะ ถ้าไม่มีพลังงานเนี่ยนะทำอะไรไม่ได้ มันคนที่เป็นอัมพาตเนี่ยถามว่าเพราะอะไร
เซลล์ไม่ทำงาน
ตายไปซีกนึงเลยขยับไม่ได้เลยเพราะอะไร
เซลล์ไม่ทำงาน
นะ
คือไม่ได้พลังงาน
พลังงานมีไม่งั้นตายเน่าแล้ว
ตับใช่ไหมอาจารย์
แต่คำสั่งที่จะสื่อไปถึงสมองไม่มี
สมอง
shortcut ทีนี้ ถ้ากินอาหาร แล้วย่อยเร็วโดยธรรมชาติร่างกายก็จะไปเก็บไว้ที่ตับ แต่ได้มากที่สุด100 กรัมน้ำตาล ที่ตับมันก็จะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งถ้าเมื่อใดที่น้ำตาลในกระแสเลือดที่มันต้องส่งไปเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์ ในร่างกายเรา เกิดมันมีน้ำตาลต่ำมันก็จะขับที่เก็บไว้จากตับ ออกมาเพื่อจะรักษาสมดุลของน้ำตาลในกระแสเลือด
อืม
ก็จะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดหมุนเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างของเซลล์ในร่างกายเพราะเซลล์จะทำงานได้ต้องมีพลังงาน
มันเก็บไว้100 กรัมเหรออาจารย์
100 กรัมเอง
100 กรัมอ๋อแล้วที่ตรงนั้นแหละ
มันไปอยู่ในเซลล์ด้วยแล้วไง
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้ามากเกินกว่านี้อีก มันก็จะไปเก็บไว้ในกล้ามเนื้อ
อ่ากลายเป็นโรคอ้วนใช่ไหม
แต่การเก็บไปในกล้ามเนื้อเนี่ยพลังอันนี้เอาออกมาใช้ไม่ได้ถ้าไม่ออกกำลังกาย มันก็จะได้พลังงานส่วนนี้แล้วถ้าเกินกว่านี้อีกอะ ลงนี่เลย
โอ้โห
แปลว่าคนที่มีพุงเนี่ย กินดีอยู่ดีเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปสืบถึงขั้นว่า คนเรากินอาหาร3 มื้อเมื่อไหร่
เออ
ไม่ถึง100 ปี
เพราะว่าอายุมันสั้นลง
เออเดี๋ยวนี้กลายเป็นสี่มื้อใช่ไหม
ไม่ถึง100 ปีแต่ก่อนกินแค่แต่ก่อนนี้กินแบบ หิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น อาหารมื้อเย็น อาหารมื้อเย็นเพิ่งเกิดที่ยุโรป แล้วก็เกิดเฉพาะเจ้าขุนมูลนายแต่มื้อเย็นของเขาก็แค่3 โมงเย็น
เยอะนะหมดแล้วอาจารย์
แล้วสมัยนั้นไม่มีอาหาร
เดี๋ยวเอามาลวกตรงนี้เลยมะจะได้เห็น
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์เอาไปลวกนู่นหรือลวกนี่
โลกโน้นก็ได้ครับ
เอาจุ่มมาจุ่มมาใช่ไหม
จุ่มลวก
ครับครับ
ลวกแล้วนานแค่ไหนคะ
แป๊บเดียว5 นาที
ออก นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ตอนนี้กำลังลวกกล้วยอยู่
ลวกเปลือกนะเพื่อจะให้มันปอก
ลวกกล้วยเพื่อจะทำอะไรคะ
ทำ
ง่ายนะ
แป้งกล้วย
แป้งกล้วย
อ๋อทำวันนี้เราทำแบบ แป้งกล้วย จากกล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับกล้วยน้ำว้า
ค่ะเป็นน้ำหวาน
เราจะปอกเปลือกแต่ตอนนี้ปอกไม่ค่อยได้
ค่ะ เราจะลวกประมาณ5 นาที อืม
พอมันเริ่มสีฟ้าไม่เกิน แล้วก็มาใส่น้ำตรงนี้ แค่น้ำเย็นเลย
อาจารย์
เพื่อจะไม่ให้มันร้อน ทีนี้ปอกเปลือกเสร็จ
แป๊บเดียวเองไม่ถึง5นาที
เราก็ต้องเตรียมหม้ออีกหม้อหนึ่งที่จะทำน้ำแช่ ปอกแล้วก็เอากล้วยที่ปอกแล้วเนี่ยแช่ลงไปก่อนเลยถ้ามันยังปอกยากอยู่ก็เอาลวกอีก ไม่เป็นไร ทดลองดู
อืม
ยังยากอยู่ไหม ไอ้เกลือที่ใส่ลงไป กับน้ำมะนาวที่ใส่ลงไป มันจะทำหน้าที่ไปยับยั้งไม่ให้น้ำย่อยนี้ทำงาน มันก็เลยไม่ดับ ตรงนี้พร้อมมะนาวพร้อมค่อยปอกแล้วก็ใส่ลงไป
เปิดนานนะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไอ้ที่สไลด์วางอยู่เป็นปากกระมังแล้วสไลด์ด้านขวางแบบนี้ชิบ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  พอสไลด์เสร็จก็เอาขึ้นแล้วก็ไปตาก
กรัม
น้ำ1 ลิตรใส่ 15 กรัมคือ 1.5% ก็จำง่าย
1 ลิตร 15กรัม ใส่15กรัมเป็น 1.5% อ๋อ
อันนี้ลูกใหญ่เลยครับมะนาว
เป็นมะนาวอะไรอาจารย์
เลมอน
แล้วมะนาวนี่สุดๆมันส่วนมันยังไงคะ
คือปกติมันไม่มีก็จะแบบชาวบ้านแล้วก็เอามะนาวมาใช้ไปก่อน
บีบไป บีบไปเลย
เพราะว่าในมะนาวเนี่ยมันจะมีทั้งกรดมะนาว
ค่ะ
แล้วก็วิตามินซี
อืม
ที่จริงอ่ะเราฉีกไอ้ต้นกล้วยเสร็จไอ้พวกนี้ฉีกเสร็จเราก็ชั่งน้ำหนักไว้แล้วเราก็จะประเมินว่าเราควรจะใช้น้ำแช่เท่าไหร่ ก็หาสูตร พอเราหมดชุดนี้ปุ๊บ เราก็เทน้ำนี้ทิ้งไป ตอนเอาไปตาก
ไม่กำหนดว่ากล้วยกี่โล
ต้องกำหนดไง
นี่อาจารย์จะใช้กล้วยเท่าไหร่
เราดูอ่ะเดี๋ยวเราคือต้องทำดูแล้วว่าแค่ไหนเหมาะพอดี คือเราจะไม่เอาแช่จนกระทั่งชั่วฟ้าดินสลาย ได้มากที่สุด น้ำตรงนี้ต้องแช่ให้ได้มากที่สุด เพราะเวลาเราปอกเปลือกเนี่ยมันก็มีน้ำตรงนี้ติดไปหน่อย เนี่ยเริ่มดำหน่อยๆ เดี๋ยวลูกที่สองก็จะลองเทียบดูที่ขาวจั่วเลย ขั้นตอนนี้คือการขั้นตอนเพื่อจะเอากล้วย ไปทำแป้ง
อืม
โอ้ท่านเพิ่งเล่นมือเลย
<laughs> มือแข็ง
กรีดกลางกรีดกลางแล้ว
โอ้แข็งแรง
แบะง่าย แบะง่ายโอเคเลยนะครับ ทีนี้แม่เลี้ยงก็รู้แล้วว่า สีดำขนาดไหนแกะง่าย เราก็เทสเอาก่อน ระหว่างที่เราต้มลวกเราก็เทสเอา โอ้ โหยองใหญ่เลย
ขาว
ขาวจั๊วเลย
เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งตอนแช่ว่าจะยังขาวอยู่ไหม
แต่เราทำบราวนี่มันแป้งไม่ขาวก็ไม่เป็นไรเนาะ เราใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรอยู่แล้ว
แต่ถ้าทำบราวนี่ไม่ต้องการแป้งขาวเราก็ไม่ต้องแช่ก็ได้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
นะ
ไม่ได้
เราควรแช่
เราควรแช่เพื่อไม่ให้มันดำไง
ไม่งั้นเดี๋ยวดำมากไป
ไม่ เดี๋ยวดำมากไปไม่สวย
อืม
เนี่ยกลุ่มแม่บ้านช่วยกันทำได้ แล้วเรามีโรงตากอยู่แล้วนะ ทำชิ้นเล็กๆยังไม่บดก็ไม่เป็นไรเก็บเป็นชิ้นๆใส่กระสอบไว้
อืม
แล้วก็เวลาจะมาแปรรูปเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน
หนูไม่มีโรงตาก
ฮะเห็นกำนันบอกมีนะ
มีที่ไหน
ตู้อบไออะไร
เป็นตู้อบ
แสงอาทิตย์อะ
ไม่มีค่ะ
โรงอบเป็นตู้อบใช่ไหม
มี แต่ตู้อบแบบไฟฟ้า
ตู้อบก็ใช้ได้ตัวที่ทำให้กล้วยเราดำเนี่ย ทำงานไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะแช่อย่างนี้ไว้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะสไลด์ เสร็จก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ให้ไอยามันเคลือบอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เอาไปตากแดด
ค่ะ
ทิ้งนานไว้ก็ไม่ดีเพราะ มันมีความเค็ม แต่ว่าในการทำอาหารจริงๆอ่ะมันก็จะมีการใส่เกลือนิดหน่อย เราก็ต้องชดเชยดูว่าเฮ้ยไอ้เกลือที่ใส่ลงไปในเนี้ย มันเค็มพอต้องเติมเพิ่มไหม เอา
พี่อีทระวังมือนะ
คือถ้าแป้งสุกมันจะแห้งยาก
อืม
จะแห้งได้ช้ามันเหนียว
มันเหนียวมันเหนียวใช่ไหมคะ
อันนี้มันก็จะสุกนิดหน่อยที่เราจับลื่นๆเนี่ย มันเราจะจับตั้งๆได้ดี อันนี้ก็ใช้ตำราของการแช่หัวปลี หัวปลีไม่ดำแต่เปลือกนอกดำหมดแล้ว
ตอนนี้ท่านอำเภอกำลัง
ขอบคุณมากนะครับ
ทำแป้งกล้วยค่ะ ขาว งานบ้านงานเรือนเก่ง <laughs> ทุกอย่าง
นะ
แม้แต่ขนม
เอาทฤษฎีพึ่งตัวเอง
ขนมแป้งกล้วย เราว่าเราเปิดศูนย์เรียนรู้ที่นี่ได้นะคะท่านเพิ่มคนสอน
อ่าใช่เพราะว่า เดี๋ยวตรงนู้นอ่ะพอมันเป็นรูปเป็นร่างเราจะทำสปาไง
ค่ะ ตรงนี้เหรอคะที่น้องเห็นตรงเนี้ยเหรอ
ที่โรงสีนั่นไง
ทำสปาตรงนั้นเหรอคะ
ใช่
แล้วชาวบ้านปกติเขามาทำสปากันเหรอ
ไม่ เราเปิด
อา
พวกอบสมุนไพร
อ๋อ
นวด
นวด
ใช่
โอ้โครงการในอนาคต
ใช่ใช่ไง
ค่ะ
แล้วก็อาหาร
ค่ะ
สุขภาพ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาเรียกได้ไง
ค่ะ
ตอกเส้นมาไว้ตรงนี้ด้วย
อืม
เราต่อไปก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ใช่
ดีท็อก คือดีท็อกทั้งใจดีท็อกทั้งกาย
เพราะว่าถ้าใครจะทำอะไรประมาณนี้เนี่ยไปตัวนู้น
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้อย่างเงี้ย
ตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้ <laughs> ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น
อะไรอย่างเงี้ย
วางแผนไว้
ใช่ใช่ครับนั่นนะ อันเนี้ย
เรียบร้อย อืม อันนี้ก็บดไปอันนี้ก็นึ่งไป อืมเป็นไงคะ
แล้วตัวมอเตอร์ให้
เห็นไหม โอ้ ละเอียดนะ แต่มันไม่ถึงกับว่าเป็นผงแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็
เออ
ถ้าทำขายต้องละเอียดกว่านี้ไหมนี่ทำกินก็
ก็ได้ ทำขายละเอียดกว่านี้
อืม
ไม่อันนี้ไง
ต้องเครื่องอย่างพี่
ไว้ชงกิน
กระชอนไง
คะ
กระชอนไง บดแล้วก็ใส่แต่
กระชอน
เดี๋ยวใส่กระชอนร่อน
กระชอน
อ๋อแล้วมาบดใหม่ที่หยาบเนาะ
ใช่
โอ้ท่านก็จะหลายขั้นตอนหน่อยแต่ว่าเริ่มแรก
เอา ทำเล่นๆไงทำเล่น
ทำเล่นๆนี่ทำได้เวลานานนะเนี่ยทำเล่นๆ <laughs> ดูจริงจัง
นี่
ค่ะ
กระชอนร่อนแป้ง
ๆต้องชื้นมันชื้นอยู่
โอ้ยังชื้นอยู่โอ้ยนี่มันเป็นก้อนเท่าเปลือกมังคุดที่เราบดรอบแรกเลยอ่ะ
ไม่ มันชื้นไง
อืม อืม
อ๋อมี
อุ้ยมีก๊อกสองนี่ก๊อกสอง
<laughs> ของเล่นเยอะ ของ เล่นเยอะ
ของเล่นเยอะอุ้ย
ทีนี้เราเป็นนั้นเลยได้เลย
กระชอนกระชอนร่อนอีก
นะ
อืม
อ๋อนี่ตัว
เอา
ฮะ
กรอง
อ๋อตัวกรองเรานึกว่าตัวบดรอบสอง
เอา
อืม
อันนี้มันอันนี้นั่นแหละ สปริง เอามันยังไอ้นี่อยู่ มันไม่แห้งมันต้องแห้งกว่านี้
มันผึ่งลมไว้ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
คือแดดจัดๆเนี่ยมันถ้าแดดจัดๆมันอาจจะคล้ำลง